ข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์วันนี้รับประกันสูงสุดถึง 4 ปีหรือ 40,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์สบายใจได้ครับ สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้ครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับวันนี้ผมมีรถครอบครัวคันหนึ่งนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า Innova Crysta เนี่ยเหมาะกับการที่จะเป็นสุดยอดรถครอบครัวโดยแท้จริงด้วยความที่ว่ามันเป็น 7 ที่นั่งและยังไม่พอนะครับผมความสูงของรถนะครับผมขนาดความสูงนะยังเตี้ยกว่าขึ้นบันไดเสริมข้างของ Fortuner อีกคุณคิดดูแล้วกันเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุหรือเด็กคือรถคันนี้ได้ง่ายกว่าแน่นอนนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Innova Crysta รุ่นย่อย 2.8G คันนี้เป็นรถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าเขามีฟังก์ชันอะไรและสภาพเขาเป็นอย่างไรบ้างตามผมมาครับดูรถเข้าใหม่กัน
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
เรามาเริ่มต้นชมรถคันนี้กันครับเริ่มที่เปิดห้องเครื่องกันดูเลยดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,800 ซีซีนะครับผมแน่นอนมันคือเครื่องตัวเดียวกับเจ้า Toyota Hilux Revo และก็ Toyota Fortuner หรือว่าเจ้าคุกกี้นั่นเองมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีซึ่งให้กำลังสูงถึง 174 แรงม้านะครับกำลังเหลือๆแน่นอนนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับผมแต่ยังไม่ได้ล้างรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะแต่ดูเลยนะครับผม ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะคันนี้เครื่องยนต์ผมสตาร์ทไว้ทำงานสมบูรณ์ 100% แน่นอนนะครับผมและถัดมานะครับแผ่นเพจอยู่ครบไม่เคยแกะขันไขนะมาดูกันต่อที่คานหน้านะครับนี่เลย Mark R คมๆตัวหนังสือชัดๆนะครับน็อตข้อต่อโครงสร้างไม่เคยแกะตัวหนังสือคมๆลูกศรคมๆนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ Mark L คมๆน็อตข้อต่อโครงสร้างก็ไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ยรูกลมๆทุกจุดเลเบลอยู่ครบๆนะครับ กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะฮะ2ชั้นมีโลโก้โตโยต้าและไฟหน้าของเขาจะเป็นโคมแบบ multi-reflector ขนาดใหญ่มากๆนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาพร้อมครับ ถัดมาดูกันต่อนะครับที่ตัวล้อนะครับ ล้อคันนี้จะเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 16 ครับ ซีรีส์ยังจะเป็น 205 65 R16 นะครับ สภาพดอกยางเหลือเยอะๆนะครับผมหนวดยางยังมีให้เห็นนะ ยางเป็นยางกลางปี 2021 ซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนใช้ต่อได้เลยครับ และถัดมานะครับนี่คุณจะเห็นนะครับที่กระจกทุกบานแม้แต่กระจกเล็กๆตรงนี้นะต้องมีโลโก้โตโยต้านะครับบ่งบอกว่ากระจกไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมากระจกเดิมๆครับ กระจกมองข้างของเขาขนาดใหญ่นะครับพูดง่ายๆนะครับไซส์เดียวกับ Fortuner ไซส์เดียวกับ Revo นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้นะครับ ด้ามจับประตูนะครับผมนี่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้จะให้ roof rack มาด้วย และคุณดูนี่นะครับผมอยากให้คุณดูอันนี้ปกติเวลาจะขึ้น Fortuner นะจุดที่ต่ำที่สุดของ Fortuner อยู่ที่18 เซนกว่าๆนะครับผมแต่ว่าเจ้า Crysta นะเวลาที่เราก้าวขึ้นรถนะครับอยู่ที่ 17 เซนกว่าๆเพราะฉะนั้นนี่ยกขาปุ๊บขึ้นไปได้เลยนะเหมาะมากนะครับสำหรับเด็กน้อยนะครับเหมาะกับผู้สูงอายุนะครับ Toyota Innova Crysta นะครับจะเป็นรถครอบครัวที่ความสูงของรถไม่เยอะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุสามารถขึ้นได้สบายๆนะนี่คือข้อดีของเขาคือจุดแข็งที่ต่างจาก Fortuner อย่างชัดเจนครับและถัดมาเราไปดูต่อท้ายรถครับ ทางด้านท้ายของ Innova Crysta นะต้องบอกว่าหน้าตาเขาเป็นมิตรมากๆนะเรามาดูฟังก์ชันของเขากันนะครับไฟท้ายขนาดใหญ่มากๆนะครับผมนี่นะครับโลโก้ 2.8G นะครับนี่โลโก้ Innova Crysta นะครับที่กันชนท้ายจะมีเซ็นเซอร์ให้มา 2 จุดนะครับผมและด้านล่างนะครับมีล้ออะไหล่อยู่ครบนะคุณลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถกับทางเรานะเดี๋ยวเรามีบริการนะครับพ่นกันสนิมให้ด้วยนะครับผมถัดมานะครับด้านบนจะมี shark fin ไฟเบรกดวงที่ 3 ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับและผมจะเปิดขึ้นมาเลยนะครับฝาท้าย โอเค Innova จะเป็นการโดยสารนะครับ7ที่นั่งหรือว่า3แถวนะครับซึ่งเบาะแถว3นะครับสามารถพับได้แล้วก็พับขึ้นไปเลยนะครับตามสไตล์คือพับขึ้นด้านข้างเนาะ พับขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวไว้ครับ แค่นี้เองก็สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายรถได้นะครับถ้ามาดูกันจริงๆเนี่ยมันแทบจะเป็นการก๊อปปี้ภายในของ Fortuner มาเลยนะแล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ราว3แถวเช่นเดียวกันกับ Fortuner นะครับผมฟังก์ชันก็ถือว่าครอบคลุมครบครันนะสำหรับเจ้า Innova Crysta นะครับและที่โครงสร้างของเขานะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะขันไขนะครับ ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ โอเคนะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะมากกับการเป็นรถครอบครัวนะครับผมแต่อย่างหนึ่งที่ Crysta ขาดไปนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อน รุ่นย่อยตัว V มีมานะครับแต่ตัว G ไม่มีก็คือเรื่องของกล้องมองหลังแต่อุปกรณ์พวกนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้เพราะว่าทำไมเพราะว่าเขาให้หน้าจอทัชสกรีนมาเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะกักทำไมนะกับอีกแค่กล้องมองหลังตัวเดียวนะครับผมแต่จอดันให้มานะตรงนี้อาจจะต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมได้ไม่เป็นปัญหาอะไรครับถัดมาดูต่อภายในตัวรถครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า Innova Crysta ครับ มันนั่งสบายมากๆพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะครับคุณดูได้เลยนะครับผมบอกแล้วมันเหมาะที่จะเป็นสุดยอดรถครอบครัวจริงๆนะครับเรามาเริ่มดูกันคอนโซลของเขานะครับผมนี่นะครับ เป็นพลาสติกไฟเบอร์ขึ้นรูปนะครับผมด้านหน้าก็จะมีช่องเก็บของด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับ เนี่ยมีเอกสารอยู่ในนี้นะผมดูให้นี่สำเนารถนะครับ นี่เลยคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่หลักฐานยืนยันนะครับผมคุณลูกค้า โอเค ด้านบนนะครับเก๊ะก็จะเป็น cool box ด้วยนะครับผมก็คือมีแอร์อยู่ด้านในนะคุณสามารถเอาน้ำเข้าไปแช่ให้น้ำกลายเป็นน้ำเย็นได้นะครับช่องล่างก็เป็นที่เก็บของนะครับผมเป็นระบบ soft ด้วยนะครับเรามาดูกันอย่างที่ผมบอกเลยให้จอ Toyota มาแต่ทำไมไม่ให้กล้องมองหลังนะฟังก์ชันเล็กๆแค่นี้คุณควรจะให้มานะไม่รู้จะกักไว้ทำไมนะครับผมอันนี้ก็นี่สามารถเปิดได้ เพื่อยังมีที่ใส่ซีดีให้นั่นเองนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมถัดมาเราไปดูต่อแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังให้มานะไม่ใช่ Dual Zone นะแต่เป็นปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับและคันนี้มีโหมดให้เลือกนะ Eco Mode และ Power Mode ใช้อย่างไรถ้าอยากเพิ่มกำลังอ่ะกดไปเลย Power Mode แต่ถ้าขับในเมืองไม่ต้องการกำลังอยู่แล้วอยากได้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นก็กด Eco Mode และจากที่ผมไป test นะก็ได้ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าค่อนข้างจะประหยัดเลยครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับสามารถ shift เป็น manual บริเวณนี้ได้มีที่วางแก้วตรงกลางนะเดี๋ยวผมเอาแก้ววางให้ดูครับ วางสบายๆนะพวกแก้วเยติอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้แก้ว Amazon นะครับ และที่วางแก้วด้านหน้ามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับสามารถวางได้ทั้งหมด 5 แก้วนะครับพนักเท้าแขนตรงกลางเป็นหุ้มหนังนะครับสภาพสวย เปิดขึ้นมาก็เป็นช่องวางของนะครับ แล้วก็มีเบรกมือครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมสภาพคุณดูนะเห็นไหมไม่มีตำหนินะครับสภาพสวยงามมากๆเบาะมันเป็นลายมาลายนะครับผมสภาพสมบูรณ์ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการฉีกขาดเลยนะครับผมสวยจริงๆนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับผม Innova Crysta ผมบอกแล้วมันเป็นสุดยอดรถครอบครัวจริงๆให้แอร์แบ็กมารอบคันปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับและอยากให้ดูนี่แผงข้างของประตูนะครับผม มันตกแต่งแบบดูพรีเมียมมากเหมือนหนัง Alcantara นะครับผมมันดูแบบดู luxury มากๆนะครับผมก็สวยงามดีนะแล้วก็นี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปกระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้ากระจกออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้มาพร้อม พวงมาลัยนะครับผมนี่นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นปรับภายในหน้าปัดดูการตั้งค่าต่างๆดูอัตราบริโภคน้ำมันได้นะครับผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยวัสดุก็จะเป็นโพลียูรีเทนสังเกตเลยนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆนะครับผมคันนี้นะครับสภาพสวยงามมากๆนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 142,219 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เพดานสวยๆไม่เคยมีการเจิมนะครับคันนี้นะโอเคครับ ถัดมาเราจะไปดูฟังก์ชันเบาะแถว2แล้วไปดูความกว้างขวางกันว่าเขาเหมาะกับการเป็นสุดยอดรถครอบครัวอย่างไรตามผมมาครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นบนตัวรถนะครับผมจะพับเบาะให้ดูนะคริสต้าสามารถพับเบาะง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมดึงด้านข้างแล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะลองขึ้นรถนะครับที่ผมบอกไปนะครับมันสะดวกมากเพราะว่า ความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17 เซนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผม Fortuner บันไดเสริมข้างยัง 18 กว่าแล้วนะ ถือว่าเตี้ยกว่าบันไดเสริมข้างอีกนะครับผม แล้วดูนะครับ ผมจะขึ้นให้ดู สามารถก้าวขึ้นแล้วขึ้นรถได้เลย ปกติถ้าผมขึ้น Fortuner ถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะครับผมจะเหยียบบันไดเสริมข้างและค่อยขึ้นนะครับผม แต่ด้วย Innova นะครับ สุดยอดรถครอบครัวผมบอกแล้ว มันขึ้นง่ายกว่า Fortuner เยอะมากๆนะครับผม ด้านหลังพื้นที่ก็ถือว่าพอมีนะครับ แล้วเบาะสามารถปรับเอนได้นะครับ นี่นะครับ คุณเห็นไหมผมปรับเอนนะ นอนได้ด้วยนะครับ อ่ะปรับขึ้นมา และไม่ใช่แค่ปรับเอนนะครับสำหรับคนที่กังวลเรื่องพื้นที่นะครับผมของเบาะแถว 3 นะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมต่อให้ผมเลื่อนขึ้นมาขาผมยังเหลือพื้นที่อยู่นะครับ ผมบอกแล้วสุดยอดรถครอบครัวนะครับ เจ้า Innova Crysta นะครับผม และถัดมาเบาะเป็นเบาะผ้าลายม้าลายเหมือนกันเลยนะครับผม สภาพเบาะสวยมาก ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำนะครับ แล้วก็ตัวเบาะมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับผม ตรงกลางพนักเท้าแขนนะครับ ก็ของ Toyota เขาจะเป็นอย่างนี้ดูนะ นี่เห็นไหมเขาจะยื่นออกมาตรงนี้ให้วางแก้วตรงนี้ บางรุ่นน่ะวางแขนพอดีใช่ไหมแล้วเขาก็เอาที่วางแก้วไว้ตรงแขนนะมันก็จะบังนะ อันนี้ถือว่าคำนึงการใช้งานนะครับ ของผู้บริโภคมาใช้ได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จไฟนะครับ ให้มาข้างล่างนะครับ แล้วก็นี่นะครับ คุณน้องคุณหนูเวลาไปเรียนตอนเช้าใช่ไหม ต้องทานอาหารทานข้าวได้เลย วาง iPad วางโทรศัพท์ดูหนังได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยรองรับน้ำหนักได้สูงถึง 10 กิโลกรัมเลยนะครับ เป็นไง เหมาะไหมเหมาะมากนะครับ เหมาะกับรถครอบครัวจริงแอร์เป็นแอร์ราว3แถว แล้วก็ปุ่มปรับแอร์อยู่ตรงนี้ มีโหมด auto หรือจะ manual ก็ได้นี่ผมกดให้ ได้ยินเสียงแอร์แรงชัดเจนไหมนะครับ กด auto ไปก็ได้ครับ แล้วในรถก็จะมีไฟนะครับ ambient light ให้มานะครับ แต่ไม่สามารถปรับสีได้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีให้มา เพราะว่าไฟปกติของเขาไฟส่องสว่างก็ยังมีมาให้นะรอบคัน และการที่มันเป็นไฟอย่างเงี้ยนะครับ มันจะดีกว่าไฟตรงนี้ยังไงรู้ไหม เพราะบางทีที่เราเปิดไฟตรงนี้นะครับผม โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะ มันอาจจะไปกวนนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ของคนขับได้ เปิดไฟตรงนี้ผมว่าช่วยได้เยอะนะ ไม่ไปรบกวนสายตาของคนขับขี่นะครับผม โดยรวมผมคิดว่านี่แหละสุดยอดรถครอบครัวของจริงนะครับผม ก็เป็นรถที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งใน top rank ของผมนะ ถ้าเทียบราคาคุณภาพฟังก์ชันนะครับผม ผมให้ Innova Crysta เป็นรถอันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับมาดูfeeling การขับขี่ของเจ้าคันนี้กัน แล้วมาดูว่าคันนี้สมบูรณ์ดีอยู่หรือไม่ครับ ตามผมมาครับ มาครับทดลองขับกันโอ้ยปิดเพลงก่อนไปครับเดินหน้าเกียร์ออโต้ขับง่ายครับนี่ครับที่วิสารออโต้คาร์ของเรานะครับ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับคุณผู้ชม นี่เอาติดไฮบริดเข้าใหม่นะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยรีวิวแล้วคันนี้รีวิวแล้ว ออกถนนเลยนะครับ โอ้โห กำลังมันดีจริงๆ นะแค่นี้ก็80กว่านะครับ กำลังเขาเอาเรื่องนะ174แรงม้าเนี่ยนะโอ้โหอย่างว่ามันเป็นเครื่อง Revo แล้วก็ Fortuner นะครับตัวเดียวกันนะครับผม 1GD อ่ะ ดูช่วงล่างนะครับ ในช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับ มันถึงเหมาะเป็นรถครอบครัวไงคันนี้มันเป็นแบบสุดยอดรถครอบครัวคันหนึ่งเลยนะนี่ ลงคอสะพานนะ โอ้ดีจริงๆ แต่อย่างที่ผมแจ้งไปคันนี้สิ่งที่ต้องเอาไปทำเพิ่มก็คือไปติดกล้องซะนะครับ จอมีแล้วเหลือแค่ติดกล้องมองหลังเพิ่มขึ้นมาก็จบแล้วคันนี้ผมว่า ฟังก์ชันเท่านี้คือเพียงพอมากๆแล้วนะครับ ขับสบายๆนะคุณผู้หญิงสามารถขับได้นะครับรถครอบครัวคันนี้นะครับ Feel ดีมากกับการมองไปข้างหน้ามันแบบมันก็กว้างขวางกว้างใหญ่นะครับ แต่รถเราไม่ได้สูงมากยกขึ้นมานิดนึงนะครับผม แต่ขับง่ายขับง่ายมากคันนี้สมบูรณ์มากๆด้วย ก็เป็นรถที่สุดทนสุดแกร่งอีกคันแล้วกันเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลนะ 1GD ก็เป็นเครื่องเดียวกับ Fortuner เป็นเครื่องเดียวกับ Revo นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมไปลองยูเทิร์นให้ดูดีกว่านะว่าวงเลี้ยวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การนั่งก็สบายดีครับแล้วก็คันนี้ถ้าไม่คาด belt ผมให้ฟัง มันร้องไม่หยุดเลยนะ ปกติเขาจะร้องแล้วหยุดใช่ไหมแต่ไอคริสต้าเนี่ย ร้องแบบไม่มีวันหยุดนะครับผม จะถึงยูเทิร์นแล้ว ขับมือเดียวเลยสบายๆเลย เจอเนินสะพานกี่เนินก็สบายๆนะครับ ก็พอรู้สึกนะไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ไม่ได้กระด้างอะไรมันยังได้ feel แบบ นุ่มๆหนึบๆอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนการบริโภคน้ำมัน ผมบอกเลยได้เกิน10โลลิตรนะอย่างตอนนี้ที่ผม จริงๆคันนี้ผมเอาไปขับเล่นตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ 7.2 ลิตรต่อ100กิโลก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ717 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมถือว่าประหยัดน้ำมันนะเพราะว่าผมเอาไปขับเล่นนะครับวนไปมหิดลขับวนมากาญจนาอะไรอย่างงี้นะครับ รถติดด้วยนะไม่ใช่แบบทางโล่งนะครับ ยังได้ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าประหยัดอยู่นะครับ เข้าโค้ง ดูครับ สบายๆพวงมาลัยเบาๆเลย พวงมาลัยมันจะหนักก็ต่อเมื่อจอดอยู่กับที่เท่านั้น <laughs> นะครับตอนวิ่งเนี่ยสบายๆนะครับสบายๆโดยรวมก็รถคันนี้สมบูรณ์ดีมากนะครับกลิ่น ไม่เหม็นกลิ่นไม่เหม็นเลยนะครับกลิ่นปกติมากๆดมให้ชัดๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมสรุปท้ายคลิปให้ฟังอีกทีครับผมตามผมมาเลยครับ ด้วยองค์ประกอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความสูงของรถฟังก์ชันรถการตกแต่งของรถนะครับผมเหมาะเลยนะครับที่จะเป็นสุดยอดรถครอบครัวโดยแท้จริงนะครับสำหรับเจ้า Toyota Innova Crysta คันนี้นะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับใครสนใจที่จะซื้อรถใครอยากจัดไฟแนนซ์เรามีโปรโมชั่นดีๆให้มากมายนะครับผมโทรเข้ามาได้นะครับว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรหรือถ้าอยากซื้อสดยินดีครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงสภาพก็เลยสวยอย่างที่ผมได้รีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมไปนั่นเองนะครับก็รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาคุยได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนคุณอยู่กับผมปาวิสาโตคาครับสวัสดีครับ